ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ก็พอดีก็จะเปลี่ยนอันนี้ไปดีครับ เปลี่ยนบ่วงครับผมก็ไปจากมัน ยิกยิกมาแล้วฮะ เจอหนูติดเมื่อ คลิป เนี่ยคลิปที่แล้วครับผมนี่ เละหมดเลยครับจะเป็นน้ำมันเนี่ย ยิงยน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 นะ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนก็เลยรีวิวการทำไปเลยครับผมก็มีข้อมาพอดีว่าทำผมก็ทำแบบง่ายๆนะ คือแบบ อะไรเนี่ยลวดที่ใช้ก็คือนี่ครับลวดเบอร์สิบสาม นี่ครับ อ่าลวด ใส่ลวดสแตนเลสดักหนูเบอร์สิบสามครับตาละครังครับผมนี่นี่ครับ นี่เบิกใหม่เลยครับผมหนึ่งอัน แล้วก็นี่ไม้ เครื่องมือต้องมีครับพร้อมสองอย่างนี้ก็พอแล้วครับพร้อม ไว้หนีบตอนม้วน อ้ออีกอย่างหนึ่งเกือบลืม นี่ครับเกือบลืมเลย ไว้นี่ เอ่อหกเหลี่ยม ไว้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 ม้วนเดี๋ยว ก็เริ่มทำเลยครับก็อธิบายก่อนนี้ เดี๋ยววัดให้ดูเลยครับ นี่แล้วแต่ไม้ความยาวนะเนี่ย มันก็ยาวอยู่ครับผมแต่ผมใช้ประมาณไหนประมาณไหนไม่รู้ ผมตัดแบ่งครึ่งมาไงผมซื้อมาผมก็เลยแบ่งครึ่งตัด เออประมาณ นี่ฮะ ห้าสิบแปดครับ ประมาณหกสิบครับห้าสิบหกสิบเนี่ยได้หมดแล้วครับ ตอนแรกผมเกี่ยวมานี่ประมาณนี้นะ ผมเกี่ยวมาอยู่ที่สิบห้าเซนครับผมแล้วเหลาเสร็จเรียบร้อยนะเกี่ยวมาที่สิบห้าเซน เนี่ย ตรงนี้ นี่ครับ สิบห้าเซนครับผม แล้วก็ใช้เป็นนวดกุ้งครับผม ผมใช้เป็นนวดกุ้งมา นวดกุ้ง นวดกุ้งพันนะครับ แบบง่ายๆไม่ไม่รู้ ไม่รู้ว่าทำยังไงก็เลยใช้นี่ครับ นี่ครับสิบห้าเซนนะฮะ ความยาวเท่าไรก็ได้ไม้แล้วแต่ครับแล้วแต่ถนัดครับผม ก็เราเริ่มกันเลยครับผม อย่างแรกก็ทำลวดก่อนนะ ครับผม พับไฟมาข้างบนเสร็จม้วนเลยครับผม มันอาจจะยังไม่ได้ที่ไม่กลมก็นี่ครับ ครีมเราจับ ไปซูมนู่นอ่านี่ นะ หมุนไว้ให้กำลังดีฮะไม่ต้องขึ้นกับคาดนะครับ นี่อันนี้ครับผมอ่า นี่ก็จะเป็นแบบนี้แหละ เป็นกลมๆเงี้ย อ่าเนี่ย กลมๆนี่แหละ ต้องใหญ่มากครับผมมาใช้หกเหลี่ยมตัวติดเดียวแหละ แล้วเดี๋ยวเราก็วัดสักสามสิบเซน นี่นะครับสามสิบเซน พับเข้าไป นะฮะ สามสิบ ครับเรียบร้อยตัด โอเคอันนี้ไม่ใช้แล้วออก งานนี้ครับผม อุปกรณ์ง่ายครับทำง่ายจริง ผมใช้ยังยังจะยังไม่รู้ถึงถึงท้ายนะเพราะว่าเดี๋ยวรู้ถึงท้ายแล้วมันจะตีกลับ ผมจะเอาประมาณนี้ก่อนกะว่าหนูใหญ่ด้วย นะประมาณวุ้นอันนี้วงประมาณขวดสปอนเซอร์ประมาณนี้ เพื่อไว้ขวดสปอนเซอร์ฮะเพื่อไว้เพื่อเจอหนูใหญ่ตามหนูใหญ่ก็ นี่ครับประมาณนี้เรา ซอยเข้าไป หนึ่งรอบ ข้างบนมา หนึ่งเที่ยวนะครับ พันกับแบบนี้ครับผม เนี่ย แล้วก็บิดเลยครับผม รอบหนึ่งกันปึ๊บ เดี๋ยวก่อนนี่ไงครีมจับ เดี๋ยวส่วนเกินเราตัดออกครับผม เนี่ยจับปุ๊บ บิดฟืด ให้พอมันกำลังแน่นนะครับกำลังดีนะครับไม่ใช่บิดคาดเลย เนี่ยให้มันเสมออย่างเงี้ย ให้มันเสมอมาตรงๆเงี้ย นี่เบี้ยวไปแล้วผมโดนเบี้ยวไปแล้วไม่เนี่ยครับ นี่ประมาณหนูใหญ่ก็ได้ ตัดออกส่วนเกินเราไม่เอาตัดออก เพื่อความสวยงามครับผมแค่แล้ว อืม ครับปุ๊บ จะได้แล้วฮะ นี่เนี่ยจะได้แล้ว มีท่อเก่าครับผม เอาท่อใครมาไม่รู้ตัดตัดตัดที่ก็ทิ้งทิ้งครับผมใช้ได้อยู่ เนี่ย ครับจะเป็นวงสวยแล้วมั้ยอ่ะทีนี้เราเป็นยางแล้ว ใส่ยางครับผม ผมใส่แค่ นี่ยางใหญ่นะท่านผู้ชม ยางเส้นยางวงใหญ่นะที่ผมใส่ดวงนั่นแหละผมก็เลยเอามาใส่นี่ต่อ นี่ครับ เราจะได้แล้วหนึ่งเนี่ยนะฮะเนี่ยปุ๊บ เข้าเลย ก็เข้าบนนี้ มันรัดนั่นนะฮะ สอดปุ๊บ ดึงให้จังหวะอุ้ยนี่ หลุดอีก คุณผู้ชมนะ ประมาณ แน่นเลยก็ได้ครับ ตึงเลย ประมาณนี้ วงนะครับผม อ่ะเราก็จะได้นี่แหละ หนึ่งอย่างแหละเนี่ย มันไม่ค่อยซูมก็ขออภัยด้วยนะโทรศัพท์ผม มัน ไม่ดีละมันเก่า จะได้ประมาณนี้แล้วนะ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาเข้านี่กันครับผม วิธีเข้าหัวบนก็ง่ายๆครับผม นี่ครับ นี่ครับชมสองนิ้วนะแย่เข้าไปแย่เสร็จเราฟักกลับมางี้ ฟักให้คอมเงี้ยฮะ ให้คอมงี้เสร็จแล้วก็ นิ้วเราอยู่ในนี้ไหมครวบเข้าไปเลยเอาแค่ไหนก็นี่ครับ เห็นไหมมันจะค่อมแล้ว ผมก็ประมาณนี้ ดึงให้ตึงไว้ก่อน กะว่าไม่ต้องตึงมากครับผมเดี๋ยวถ้าตึงมากแล้วมันจะไม่ดีไม่ดีดผมว่านะ แล้วที่ผมทำไล่อันแล้วนะ อยากเตี้ยอยากตามก็งอครับผมนี่ฮะ เราจะได้หนึ่งอันแล้วง่ายเลย หนูวงเล็กก็เนี่ยเราก็ดับได้ครับเนี่ย เป็นวงเล็กไป เอาขวดไอ้เท่าเบอร์ดี้ได้เนี่ย นะครับ เสร็จแล้วหนึ่งอันครับท่านผู้ชม นี่ฮะ โอเคครับไม่มีอะไรมากครับผม แค่นี้แหละครับผมเดี๋ยวรีวิวทำให้ดูมันไม่ยากหรอกครับทีแรกผมก็คิดว่ายากครับผม อยากศึกษาไปศึกษามานะ โอเคเราเสร็จแล้วนะวิธีเก็บ เนี่ยวิธีเก็บเราก็เนี่ยฮะ เปิดเข้าไปดึงหน้าเข้าไป ลวดเรามันยาวอยู่แล้วเปิดเข้าไปอย่างนี้ เห็นไหม จับไปเล็กค่อยๆจับบีบครับผม นี่ครับ จะจับเก็บอย่างนี้ครับผม เราใส่ขยับเนี่ยครับผม ถ้ามันไม่ตึงมันย่นๆเงี้ยเราก็เนี่ย ขยับลวดเนี่ยขยับยางเนี่ยเนี่ยขยับยางให้ตึงหน่อยเดียวแล้วมันก็ตึงแล้ว ตอนเก็บอะครับผมพอตอนใช้เราก็พอตอนเราจะตั้งเราก็รูดกลับมาเหมือนเดิม อย่างนี้ก็ได้รูดลงมาย่อน เนี่ย มันประมาณนี้เอาที่ว่าเรากำลังดีฮะ แล้วแต่คนถนัดครับชอบตึงชอบย่อนผมก็ชอบไม่ต้องตึงมากเอาแค่เกี่ยวประมาณนี้ แล้วก็มาตั้งกัน อืมนะ ตั้งง่ายด้วย นี่ครับเนี่ย เป๊บ อ่าเดี๋ยวก็ไปตั้งให้ดูครับว่าเป็นยังไง ครับ นี่ทุกคนครับนี่ตั้ง เห็นไหมนี่ผมปักให้แล้วเรียบร้อยแล้ว นี่ครับตั้งดู ตั้งประมาณเห็นไหมเห็นเห็นข้อนิ้วเราไหมฮะ เนี่ยหนึ่งข้อนิ้วครับผม หนูมันเดินหนูมันขาสูงอยู่แล้วไงเดินปากมัน สังเกตหนูครับหนูจนชอบเดินเชิดหน้าครับผม เนี่ย ชัวร์ๆครับอย่างนี้เพราะ หลังๆมาเริ่มผมเริ่มติดดีแล้วแหละเพราะว่าเปลี่ยนแนวใหม่อะไรใหม่ แล้ววงอันนี้วงหนูเล็กครับผม วงอันนี้เบอร์ดี้ วงใหญ่แล้วก็เปลี่ยนหน่อยเป็นแนวมาประมาณนี้ ยืดออกนะ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ฮะ ไม่มีอะไรมากครับผมก็เนี้ยครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับผม ครับผม รีวิวตามคำขอครับ ไม่ยากครับผม ครับสวัสดีครับนี่สวย